อะไรล่ะ ไม่ได้มีอะไรเลย
ฉันก็สงสัยอยู่มานานแล้วนะเนี่ย ว่าทำไมอยู่ดีๆเนี่ยคุณหญิงเขายกคุณหนูให้ได้ง่ายๆ แท้จริงอะมันเป็นยังไงพ่อแท้จริงอะ
นี่พี่จ๋า อย่าหัดมีความลับกับลูกกับเมียหน่อยเลย
เรื่องมันก็เรื่องเล็กไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญนะแม่เรียบ
พ่อ เงินตั้ง5 ล้านนะ อย่างน้อยเนี่ยฉันก็ควรจะ มีส่วนรู้อะ
มันไม่ได้มีอะไรหรอก ก็เกาะปูอะ ต้องโทษเกาะปู เกาะปูมันถูกพายุพัดพังหมด ทีนี้มันก็ต้องเลยซ่อมแซม ตอนนี้ท่านก็เลยเงินเกิดขาดมือพ่อก็เลย
ให้ท่าน5 ล้าน
ไม่ได้ให้ ขอยืม ท่านขอยืม แล้วก็ไม่ได้ยืมเฉยๆท่านก็คิดจะใช้ แต่ว่าพ่อไม่เอานี่ พ่อถือว่าเป็นค่าสินสอดของเราไงไอ้หนู
นี่คุณหนูรู้เรื่องนี้หรือเปล่าพ่อ
ไม่รู้ เรื่องนี้ไม่มีใครรู้เลยนอกจากมีพ่อแล้วก็ท่านเท่านั้นที่รู้ คุณหญิงรู้ ไอ้ยวดด้วย
นี่พี่จ๋า นี่ถ้าคุณหนูรู้นี่นะเป็นเรื่องนะ
โธ่ ฉันไม่อยากจะคิดเลยแม่ นี่พ่อ ต้องกำชับทุกคนนะ ห้ามเผลอพูดไปเป็นอันขาดเลย แม่ด้วย
อุ้ยไม่ต้องมาสั่งแม่หรอกนู่นนู่นนู่นห่วงคนอื่นเหอะแม่ไม่พูดอยู่แล้ว
พ่อ เป็นเพราะว่าเรื่องหนี้สินนี้หรือเปล่า ที่ท่านเนี่ยยอมสนับสนุนฉันเนี่ย เรื่องคุณหนู
เฮ้ย จะไปดูถูกอย่างนั้นทำไมไอ้หนู เป็นเพราะว่าท่านเป็นคนดีแล้วก็เห็นว่าเองเนี่ยสามารถที่จะดูแลคุณหนูลูกสาวของท่านได้ ถ้าเป็นคนอื่นนะต่อให้ท่านมีหนี้อยู่ถึง30-40 ล้านนะ ถ้าไอ้นั่นเป็นคนไม่ดีนะหาไม่หรอกก็จะไม่ยกให้ฮ่าเพราะเป็นเอง ท่านน่ะเมตตาเองนะไอ้หนูนะอย่าคิดมากนะ ฮะ เรียบเดินช้าๆไว้เดี๋ยวเหนื่อย
เอานะ
มันจะห้วนเหลือเกินเนี่ยฮะ
ไม่ได้เป็นจังหวะไป ต้นเลยครับ วันนี้ใครนะที่ว่าจะคุมอารมณ์ไม่อยู่เนี่ย ผมว่าสงสัยว่าจะกู่ไม่กลับซะแล้วนะครับ ดูดิครับ แต่งตัวหล่อกับผู้การนะ ใครเห็นหน้าเขาก็รู้แล้วว่า วันนี้จะต้องอกหักอย่างออกนอกหน้าแน่ๆเลย
แม่แต่ก็ยังดีนะยังมีสปิริตอุตส่าห์มา
<laughs>
แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพอกลับไปเรือแล้วเนี่ยนะจะเอารูปใครเป็นเป้าอีกก็ไม่รู้นะ
แต่ผมว่าต้องหาจนได้ครับ แต่อย่าเอารูปท่านก็แล้วกัน
โอ้ยไม่กล้าหรอก เอาไอ้หนูเก็บไว้ ค่าผ่านประตูเก็บไว้เดี๋ยวจะไปจ่ายเขา
ไกลเหมือนกันนะแม่ โอ้ย
สวัสดีครับ วันนี้ลาอาจารย์มาเหรอครับ
เปล่าค่ะวันอาทิตย์มหาวิทยาลัยก็ปิดอยู่แล้วนี่คะ
อ๋อเลยครับ เอ๊ะแล้วเมื่อไหร่จะจบพิธีล่ะครับ
ปีนี้ปีสุดท้ายค่ะถามทำไมเหรอคะ
อ๋อก็ไม่ทำไมหรอกครับก็อยากจะรู้เฉยๆฮะ หรือไม่เต็มใจจะบอกเหรอครับ
จะบอกก็ได้ไม่บอกก็ได้ฉันไม่เสียหายอะไรอยู่แล้วนี่
คุณหนูแต่งตัวเสร็จหรือยังคะขบวนเข้ามากันแล้วล่ะค่ะ ไม่ยืนดูอะไรคะนั่นน่ะ ดูสิต้มหูก็ยังไม่ใส่เลย
ก็ดูแฟนหนูสิ พี่เจียม
ฮะ
ดูนะนาวินนะวันนี้แต่งตัวหล่อหล่อหล่อที่สุดเลย ถึงจะดูเขินๆไปหน่อยนะ
<laughs> มาใส่ตุ้มหูเถอะค่ะรีบลงไปเถอะแขกเหลือเขาคอยกันอยู่แล้วนะคะ
อืมฮึอืมฮึ
น้ำไหม ดีใจด้วยนะครับ คราวนี้ก็คงมาทวงแล้ว
ขอบคุณมากนะครับคุณพี่ <laughs> แล้วสิงหเทพล่ะครับ
เดี๋ยวคงตามมาค่ะ แต่ต้องขอตอบว่าคุณพี่หน่อยนะคะ ที่ไม่ยอมยกยีอีทให้
ไม่ใช่ไม่ยอมยกให้นะคะ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของเด็กๆเขา เราผู้ใหญ่ก็บังคับเขาไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่น่าคิดมากนะครับผมขอตัวสักครู่นะครับ
เชิญฮะเชิญ
ขออภัย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณน้าด้วยครับสวัสดีครับ
พี่พาไป สิงหเทพจ๊ะมานั่งนี่สิลูก
สวัสดีจ้ะ
ไม่ดีด้วยหรอก น้องหนูนะน้องหนู ทำผมอกหัก แล้วอุตส่าห์ทำดีด้วยสารพัด บอกว่าไม่มีน้ำ เราเสี่ยงตายโหนฮอไปให้ ทำดีขนาดนี้ยังไม่เห็นใจเลย
ทำไมไม่เห็นใจล่ะหนูซึ้งน้ำใจคุณจะตาย
หลอกอีกแล้ว ถ้าซึ้งแล้วทำไมไปแต่งงานกับคนอื่นล่ะครับ
ก็หนูซึ้งน้ำใจคุณนะคะหนูไม่ได้รักคุณ คือหนูรักนาวิน หนูก็ต้องแต่งงานกับนาวินสิคะ เราเป็นเพื่อนกันนะ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันด้วย
ผมไม่อยากเป็นเพื่อน
ถ้าอย่างนั้น เป็นน้องก็ได้นะ
คุณเหรอจะเป็นน้องผมอะ
ไม่ใช่ เป็นพี่คุณแล้วก็คุณเป็นลูกชายของพ่อหนูสนใจไหม
ตลกฝืด
แต่นั้น หุ้นแบงก์เราซื้อไว้เท่าไหร่ แบงก์เท่าไหร่แบงก์เท่าไหร่
ต้องไปเช็ค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดีใจด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วนี่พ่อกับแม่นาวินนี่ไปไหนเลยจ๊ะ
อ๋อคงอยู่ในขบวนขันหมากมั้งคะ
อ๋อ ออกไปช่วยเขาโห่อยู่ข้างนอกเหรอจ๊ะเอ๊ะแทนที่จะมาช่วยดูแขก แปลกจัง ที่ พ่อนาวินเนี่ย เขาชื่อจานินใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
เมียก็คงเป็นชาวสวนชาวนาใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
โอ้ย โหยไปว่าอะไรกันนะคนระดับนี้ก็ทำได้เท่านี้ละจ้า นี่ที่ไม่มาช่วยคนรับแขกนี่คงกลัวพูดไม่ถูกแล้วนะ แต่อย่าไปว่าอะไรเลยสงสารแก เนี่ยตอนนี้หนูอีทต้องทำบุญให้มากๆนะจ๊ะ ต้องคอยช่วยสอนเขาบ้างเขาจะได้เข้าสังคมไงจ๊ะ แหมนึกว่าทำบุญกับคนแก่ก็แล้วกันนะจ๊ะ
อ๋อ คือหนูขอตัวไปรับแขกก่อนนะคะ
จ้ะเชิญเลยจ้ะ
เจียม
เป็นอะไรอีกคะอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิคะแขกเหลือเข้ามากันเต็มเป็นอะไร
ก็นั่นน่ะสิ หนูว่าอยู่หนูเล่าให้เจียมฟังทีหลังแล้วกัน บุญนะที่หนูไม่เป็นลูกสะใภ้คุณหญิงนั่นน่ะคนอะไรไม่รู้นิสัยน้ำเน่าน่าดูเลย
ใจเย็นค่ะ
ขบวนขันหมากมาถึงแล้วครับ ถ้าไงเชิญข้างนอกได้เลยนะครับเชิญนะครับเจียม
เข้าไปในห้องกันดีกว่านะคะไปแป๊บ